สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวสงกรานต์กันนะคะ ทุกคนที่จังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ก็ เตรียมของเตรียมเสื้อผ้าเสร็จแล้วเราจะไปนอนที่นั่นคืนหนึ่งนะคะ วันนี้ไปค่ะ
เอาละสาดไปจ้าสาดไปจ้าล้างรถให้พี่หน่อยจ้า
ชะลอให้ตามหน่อยเร็ว
ส่งฟองน้ำให้น้องด้วย
<laughs> หน้าแต่ละคนแบบ อันนี้ไปเละมาจากไหนล่ะ
ป้าโน่เขาให้ออกตอนหลังสงกรานต์
ไหนอะ
มันก็น่ารักอยู่นะอ้วน
หนูเหรอ
เนี่ย
พามาทานข้าวที่ร้านอาหารร้านประจำร้านโปรดของบ้านเรา
ตายก่อน ทุเรียนมันก็ร้อนอยู่แล้ว
รสชาติเป็นยังไงคะ ใช้ได้เนาะ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เพลาเพลินจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไงกันนะ ใส่แมสก่อน
เหล็ก
ติดต่อด้านในได้เลยค่ะ ตรงนู้นเหรอคะใช่ค่ะ
ไปซื้อตั๋วโซนนู้นนะคะ มีขับ ATV ด้วยนะคะที่นี่ ร้อนมาก
เข้าโรงเรียนเปิดประตูเข้าไปได้เลยนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเก็บหางตั๋วไว้แลกไอศกรีมเจลาโต้ได้นะคะ ร้อนเหมาะกับอากาศแบบนี้ได้เลยนะคะ ไอศกรีมเจลาโต้นะคะเราจะแลกได้นะคะจุดเดียวที่จอยช้อปปิ้งเพลสนะคะแนะนำลูกค้าเข้าชมในโซนของอุทยานกันก่อนนะคะสำหรับโซนด้านในอุทยานเรียนรู้จะมีทั้งหมด 6 โรงเรือนด้วยกันค่ะ
มีทั้งหมด 3 โซน อันนั้นที่ลูกค้าผ่านมาเป็นโซนที่1 อันนี้โซนที่ 2 โซนที่ 3ต้องนั่งรถรางไป โซนที่ 1
ลูกค้าชมด้านในเสร็จแล้วนะคะนั่งรอรถรางนะคะจะมีรถราง
โซนที่1 จะเป็นข้อแกะมาแคะแกลเลอรี่สะสมของเก่าบ้านลูกจีนบ้านเรือนไทย
บริการฟรีทุกๆ
ค่ะ
15 นาที
โซนนี้จะเป็นอุทยานดอกไม้ทั้งหมด6 โรงเรือน
ลูกค้าสามารถนั่งรอใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะ
ค่ะโซนด้านใน
หรือไม่ก็มารอในช็อปได้เลยค่ะ
โซนที่3 จะเป็นพระธาตุเขี้ยวแก้วอโรคยาศูนย์เรียนรู้เป็นป่า
หลังจากนั้นรถรางจะพาลูกค้านะคะ ไปชมในโซนที่
ค่ะ
3 ค่ะ แล้ววนกลับไป
คนละ 150 บาทค่ะเป็นนักเรียนนักศึกษาไหม
ส่งที่คอกแกะม้าแคระนะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้า
ค่ะ
นะคะ 60 ปีคือ
เราก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ แล้วก็อาหารอร่อยๆนะคะ
380 บาท
ให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้แวะไปชิมแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมสนุกๆกันได้เลยนะคะ บริเวณโซนบ้านดอยไทยค่ะ
ได้อะไรไหมคะ สวยอยู่นะ น่ารักมากเลย
น่ารักนะ แต่เสื้อสีขาวเนาะ
สนใจตัวไหนไหมจ๊ะ
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวเราจะนั่งรถรางเพื่อทัวร์ชมอุทยานกันนะคะว่า มันใหญ่อะมันมี3โซนเดินไม่ไหวก็ต้องขึ้นรถ นี่
ยืนรอตรงนี้แหละ เราได้รู้ว่าเราขึ้นรถ อะไรนะคะ
คะ จะขึ้นไปข้างบนค่ะ ค่ะเราก็กำลังจะขึ้นไปดูโซนที่3ของอุทยานเพลาเพลินนะคะ บอกว่ามันคืออะไรนะ
พระอะไรสักอย่างลืม
จุดแรกที่เรามาเข้าชมนะคะ คือจุด ศาลายาอโรคยาเฮิร์บนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็น ความให้ความรู้ เกี่ยวกับแพทย์แผนไทย เป็นให้ความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยนะคะ <laughs> นะคะ นี่ ถ้ามีเวลานะคะ อ่านความรู้ดีๆคือความรู้เยอะมาก มี สมุนไพรสรรพคุณทางยาอะไรอย่างเงี้ย ให้ความรู้ดีมากๆเลย สารสกัดจากสมุนไพรนะคะ ข้างในนะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย อ้าว วนครบแล้ว
พี่เอาไว้จอดรอ
นี่สรงน้ำพระ เดี๋ยวหมวกปิว
มาแล้วเราที่รอ
สถานที่ต่อไปนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นสวนดอกไม้
เอาตรงนี้อ้วนตรงนี้ได้ไหมย้อนแสงไหม
ได้มา
ไปถ่ายหนูไปถ่ายดูสิมันได้ไหมหนูลองก่อน
เออ สวย แล้วเครื่องแม่มาถ่ายให้หนูด้วย <laughs>
เดี๋ยวต้องหาแว่นก่อน
ถ่ายรูป
ให้กันดูรูปไป
บรรยากาศระหว่างทางเดินนะคะ คือสวยมากจัดได้ค่อนข้างโอเคเลยอะ อันนี้
ใช่เหรอ
ซุ้มแรกเขาเรียกอะไรนะ ไม่ อันนี้ซุ้มอะไร จะให้ความรู้เกี่ยวกับกัญชงนะคะ ซุ้มนี้ ซุ้มถัดจากด้วยรัก อะไรสักอย่างจำไม่ได้ อ๋อ อันนี้เราเข้ามาเรือนที่6 เรือนที่6นะคะ จะให้ความรู้เกี่ยวกับกัญชง
เดินยังไงทำไงก็สวน
ใช่ เราเข้าอันสุดท้ายก่อน
รู้เหรอ
มันต้องเข้าไหน มาถึงซุ้มแรกแล้วทางเข้านะคะ ก็จะเป็นซุ้มดอกไม้ เป็นต้นเฟิร์น อ่ะ สีปากคือสวย
สีปากไม่ซีดแล้วอ่ะ
นี่ ต้องเติมปากเลยนะ
ตรงไหน
ภายในนะคะก็จะตกแต่งด้วยต้นเฟิร์นแล้วก็ไดโนเสาร์นะคะ นี่ไดโนเสาร์กินพืช
เอาหน้ามันด้วยนะหน้า นั่งเลยแล้วกันเอาหน้ามันได้นั่งนะ ได้อยู่
จะออกจากซุ้มที่1นะคะ ต่อไปจะเป็นโซน ซุ้มที่2 เมื่อกี้เราเข้าไปแล้ว2ซุ้ม อ้าว ยังไม่เสร็จ <laughs>
เอาขึ้นตัวนะ1 2 3เอาหน้ามาด้วยให้เห็นหน้าด้วยสันอยู่ข้างในด้วย
นี่แหละถูกใจแม่แล้ว
ดูเสื้อแม่ด้วย
ไม่มีสีสันแม่ไม่ถ่ายด้วยนะคะ
ดูเสื้อแม่ด้วย
ด้านในอันนี้เป็นโซนอะไรอ่ะ ไม่มีบอก อันนี้จะเป็นโซนต้นไม้ที่มีสีสัน สำหรับใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะคะ น่าจะชอบที่นี่มากๆเลย ประดับตกแต่งมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ
พอได้ลูกโปไหมเนี่ย
ได้
อันนี้มันมีกี่ตึกนะเขาบอกมีกี่ตึก มาดูกี่ตึกเนี่ยสาม
อันนี้กำลังจะเข้าโรงเรือนที่5นะคะ
ตรงนั้นเป็นกระบองเพชร
อ้าวโรงเรือนที่ 4
อันนี้สวยอันนี้สวย
ตกแต่งเป็นแบบ
อันนี้เป็นแบบ
หิมะ
ฤดูหนาว ชอบอันนี้ชอบอันนี้
มันสวยฮะ
โรงเรือนที่4นะคะ แต่งเป็นแนวหิมะน่ารักมากๆชอบโซนนี้สุดๆเลย ถ่ายรูปมุมถ่ายรูปที่นี่คือแบบเลิศคุณแม่ happy มากนะคะวันนี้ มุมถ่ายรูปสวยถูกใจมาก ไปต่อกันที่โรงเรือนที่5แล้วนะคะ สุดท้ายแล้วไหมอะ6เราไปมาแล้ว
ต้นเนี้ยเขาจะต้องปลูกเยอะๆเนี่ยเห็นไหม
โรงเรือนที่5จะแต่งแนวสไตล์อียิปต์นะคะทุกคน คือสวยมากๆ เป็นแนวอียิปต์เลย ถึงจะเป็นซุ้มเล็กๆ โซนเล็กๆนะคะทุกคน แต่ว่า จะบอกว่าที่เนี่ยเขาจัดแบบเก็บรายละเอียดดีมากๆ ขนาดท่านแบบฟาโรห์เนี่ย เก็บรายละเอียดดีมากๆ ว้าวมากๆเลยเข้ามาซุ้มนี้นะคะ ประทับใจสุดๆเลย
นี่ไงหกกัน
6 เราไปมา
ที่
กันชง
แล้ว
เราไปเข้า
กัญชา
กัญชง
ใช่ไหมใช่
กัญชงกับกัญชาต่างกันไหมคะคุณพยาบาล
ไม่รู้ค่ะ
โอเค สอบตก <laughs> กัญชงคือกัญชา
อย่างนี้ กันชนกับกันชา
<laughs> เราเหลือด้วยรักและภักดี โซนด้านหน้าสุดเลย
อืมโจแล้วนั่นเฉย
โซนด้านหน้าไง มันคือโซนอะไรอะ เหนื่อย ร้อนมาก ถ้ามาช่วงหน้าหนาวน่าจะโอเคเนาะ
ๆขาค่ะยกขาค่ะ
เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนแรกที่เราเดินไปรอบแรก
สามารถเดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้นต่อได้นะคะ
เราจะกลับไปโซนเดิมที่เรา มาเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเรามาซื้อตั๋วอยู่อีกฝั่งโซนหนึ่ง เราก็จะกลับไปทางเดิม
ไอติมกินข้างในได้ด้วยไปไล่ไอติมกินร้อนๆ
เอ้า เพลงไม่มีใครเต้นด้วยเลย ที่เรากำลังจะไปคือโซนอะไรคะ
โซนสัตว์ค่ะ
จะไปโซนสัตว์แล้วนะคะทุกคน
นี่ไงคนขับรถของเราพี่คนขับรถของเรา
วันนี้วันสงกรานต์คนเลยน้อย แต่ว่าที่นี่เขาน่าจะมีแบบนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆ Little อะไรอะ Explorer นักสำรวจน้อยนะคะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วนี่เข้าข้างในแล้ว
ไม่ขึ้นแล้ว ได้ทากันแดดมาไม่ได้ลุยแดดขนาดเนี้ย เขาก็ไม่ได้ทา
ตอนแรกกะจะไปเดินกินไอติมไอศครีม
เออ Dairy Queen นะ
แม่เดี๋ยวเสร็จแล้วมากินไอติมกันมากินไอติมไอศครีมกันไอติมข้าวเหนียวมะม่วง
ตอนเนี้ Dairy Queen ไหมเนี่ย
ที่ไหน กินทวีกิจเหรอ
มากินไอติมเสร็จมาเดิน
เห็นไหมของใส่เป็นของโบบัต
มีให้อาหารแพะ แพะหรือแกะ <laughs> แกะนะคะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารแกะกันนะคะ นี่แล้วเขาก็จะเนี่ยขนเขาขนแกะไป แพะหรือแกะร้องแบบนี้ <laughs> แพะปะเนี่ยแอะแกะค่ะ เขาเขียนว่าย่าเลี้ยงแกะแสดงว่าน้องคือแกะ อุ้ย เอาไม่ป้อนเหรอ <laughs> แม่กลัวนะคะ
ว้าวเขาก็กินหญ้าเหมือนวัวเนี่ยแหละเนาะ
เอ้าร่วงหมด
ไม่มีใครเขาให้เหรอหิวขนาดนี้ ไม่มีใครเขาให้กินอะไรเลยเหรอหิวอ่ะ
อ่ะ มาให้มาเอง
ให้ไปยังไงยังไม่ได้เลยมันย้อนแสง
เป็นยังสั้นล่ะ อย่านะเอออย่ากินไกลมาก
กินมือเลยกินมือ
เออตรงนู้นเหรอมัน
จะโดดชนไม่ได้นะลูก จะชนกันไม่ได้นะ
ทักทาย
รีบให้เขาไป
ฮะ
เขาหิวหรือเปล่าเขาโวยวายแล้วให้
เขาหิวไงโอ้ยไม่กล้ากลัวนะ
เอาเข้าไปให้
นี่ตัวนี้ตัวนี้
เขาไม่ได้กินสักทีเขาโวยวายแล้ว
เลี้ยงวัวได้ มาโซนด้านในนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นฟีลแบบสนามเด็กเล่น ก็จะมีผู้ปกครองพาน้องๆมาเล่นนะคะ แล้วก็จะมีโซนน้ำพุ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย นี่มีสรงน้ำพระด้วย ข้างในมีของกินด้วย ส้มตำ หมี่สั่ว เครื่องดื่มน้ำแข็งใส
ในวันสงกรานต์เล่นกันให้มันสนุก มีความสุขหัวใจชื่นบาน
ข้างในนะคะจะตกแต่งแบบ feel แบบ
เมืองไทยแดนแห่งสวรรค์
ไทยสมัยก่อนไทยเดิม
เมืองไทยแดนแห่งสวรรค์
อยากกินอะไรไหม
สมานฉันท์สามัคคีปรองดอง วันสงกรานต์เดือนเมษาชาวไทยเริงร่าทั่วลาควานทอง ช่วยรักษาปกป้อง
ค่ะก็จะมีกิจกรรมระบายสี
วันที่ 13 เมษาเราพากันมามาเล่นสงกรานต์เล่นน้ำรดน้ำให้กันและกัน
ทำผ้ามัดย้อมนะคะ สำหรับใครที่แบบไม่รู้ว่า จะไปทำกิจกรรมอะไรกันดีก็ที่นี่ก็น่าสนใจเลย
เล่นน้ำให้กันและกันสนุก
อันนั้นโซนอะไรอ่ะเหมือนห้างเลย มีก๋วยเตี๋ยวเรือ
ปีใหม่ไทย
ข้ามสะพานนะคะ ก็จะ ตกแต่งด้วยน้ำพุ
ตลาดน้
คล้ายตลาดน้ำ อ๋อ นี่ไงตลาดน้ำเพลาเพลิน ตอนนี้กำลังจะข้ามมาที่ตลาดน้ำนะคะ
ำกินดื่มอย่างไทย
มาดู
ไม่ใช่เมื่อกี้เหรอตลาดน้ำ
ตลาดน้ำ อ๋อจริงด้วย
ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้
ไม่ใช่เราข้ามไปตลาดน้ำแล้วเหรอ
อันนี้เป็นโรงฝั่งของโรงแรมแล้วมันต้องกลับไป
ฝั่งนี้โรงแรม
เป็นส่วนของโรงแรมแล้ว
นี่ไง
เมื่อ
แม่
แสดงว่าเมื่อกี้แหละตลาด
กี้ที่เราเดินผ่านมาคือตลาดน้ำ หมดแล้ว ไหนสัตว์อ่ะ มีแค่แกะเหรอ
อืม
หมดแล้ว เดินทั่วหมดแล้ว
ไม่เราอาจจะเดินไม่ทั่ว
ที่นี่นะคะ เพลาเพลิน จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แอบบอกว่า ค่าเข้าแอบแพงไปนิดนึงนะคะสำหรับราคา 150 บาท
เรียน
รู้สึกว่าแบบมันยังไม่คุ้มอ่ะ
ไหนจุดเลขไอติม
ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ถ้าจะแลกไอติม
ไปนั่งตรงนั้นสักแป๊บนึงก็ได้ลูก
เหนื่อยแล้ว มีปีนเขาด้วย